นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยคูโบต้าครบครันอุ่นใจมากกว่า
สวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับรายการโดรนจิตโดรนใจ สำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะมารีวิวแบบแบบสดๆ แบบเรียวๆเลย กับตัวโดรน ดี เจ ไอ Kubota ที ยี่สิบ Pro นะครับก็วันนี้เราจะมาพบกับเกษตรกรที่ใช้งานจริงมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ามาแกะกล่องนะ อันนี้คือเขาใช้งานมาแล้วจริงๆ เป็นหลักเดือนนะครับ เราจะได้รู้เลยว่าไอ้คนที่ออกไปใช้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีข้อดียังไงข้อเสียยังไง แล้วสิ่งที่เขามาใช้จริงๆ พบเจอจริงๆเนี่ยมันมีปัญหาอะไรไหม แล้วตรงตามความคาดหวังของเขาหรือเปล่านะครับสวัสดีครับอ่าเดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายจักริดอินทรีย์ชื่อเล่นชื่อมอสครับ มอสโดนซิ่งครับ
สวัสดีครับผมนายคมกิจอินทรีย์ครับชื่อเล่นชื่อมาร์คครับ
มอสกับมาร์กเนาะ อันนี้ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องนะครับ
ผมครับ
อ๋อ อันนี้เป็นพี่มอสน้องมาร์ค
ครับผม
ครับ
ต่างอายุห่างกันกี่ปีครับนี่
ผมยี่สิบเก้าครับ
อืมครับ
ผมสิบเก้าครับ
ครับ เอออันนี้เดี๋ยวผมขอสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงก่อนนะครับ อ่าก่อนที่จะมาเล่นตัวโดรนคูโบต้าเนี่ยครับ เคยใช้สินค้าคูโบต้าอะไรมาก่อนบ้างไหมครับ
เคดีวันครับ
เคดีวันครับสิบลิตรครับพี่
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นโดรนตัวแรกเนาะ ก็คือก่อนที่จะมาใช้ตัว
ใช่ครับ
ที ยี่สิบ Pro
ครับ
นะครับ เออแล้วก่อนที่จะมาเล่นโดรนอ่ะ เคยเคยเล่นอะไรมาก่อนไหมครับ รถแทรกเตอร์ รถดำนา
ม
รถเกี่ยวอะไรเงี้ย
ีแอล สี่เจ็ด ครับพี่ แล้วก็มีไอ้หัวรถไถไอ้คูโบต้าสิบห้าแรงครึ่งครับพี่
อืม ครับ
อ่า
อ่า ตัว แอล สี่สิบเจ็ด นี่เอ่อออกเป็นชื่อคุณพ่อเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือคุณพ่อออกมาแล้วเราก็เอาเอามาใช้
ครับ
แล้วเราใช้เป็นส่วนตัวเป็นหลักหรือว่ารับจ้างครับ
ก็ส่วนตัวด้วยก็รับจ้างด้วยครับ
อ๋อ ก็คือทั้งคู่เลยเนาะ
ใช่ครับพี่
อืม ครับ แล้วอะไรที่ดลใจเราให้เราอยากจะเปลี่ยนจากรับจ้างแทรกเตอร์มาเป็นใช้โดรนลำแรกแล้วตอนที่ซื้อ เค ดี วัน มาลำแรกเลย อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย อยากจะมาเล่นตัวโดรนการเกษตรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ทีแรกนะครับพี่พ่อสนใจครับ
อืม
เห็นใน YouTube ครับพี่ แล้วทีนี้ของของคูโบต้าที่สิงห์บุรีเขาโปรโมทสินค้ามาพอดีพี่
อืม
พ่อก็เลยสนสนใจ แล้วในไงผมเองอ่ะ รับจ้างฉีดยาอยู่แล้วครับพี่
อืมครับ
ตอนนี้ก็เลยมองว่าของนาของเราอ่ะ เราทำเยอะครับพี่เป็นร้อยครับ
อืม
ทีนี้ก็มันเหนื่อยมันเราก็ลองใช้ว่ามันก็สบสบายดีหน่อยครับพี่
อืมครับก็คือเมื่อก่อนอะเอ่อเราก็รับจ้างฉีดยาด้วยอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าพอคือของตัวเองก็ร้อยกว่าไร่แล้ว
ใช่ครับพี่ ครับ
คือเมื่อก่อนก็ต้องมานั่งเดินฉีดแกว่ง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 แล้วก็
ใช่พี่ เจอสารเคมี
เอ่อเจอสารเคมีลมพัดเข้ามาแบบนี้ก็ก็สารเข้าก็เข้าตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อพอเราไปเจอรีวิวโดรนคูโบต้าตัวแรกเลย
อ่า ใช่พี่ ครับ
เค ดี วัน เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับพี่
อันนี้มันน่าจะทุ่นแรงเราไปได้เมื่อก่อนอะเราก็รับจ้างฉีดยาอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
นี่ผมสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงแล้วตอนที่เรารับจ้างฉีดยาไงครับอ่าตอนที่เราเป็นคนเดินเนี่ยเราต้องใช้คนสักประมาณกี่คนครับทีมงานเรา
สามคนถึงสี่คนครับ
อืมสามสี่คนเนาะ
ครับ
แล้วสามสี่คนเนี่ยครับเฉลี่ยเฉลี่ยเลยเอาแบบปกติวันหนึ่งเราทำได้สักประมาณกี่ไร่ไงครับ
คนละยี่สิบไร่ครับ
อืมยี่สิบไร่เนาะ
ครับ
อืมแล้วพอเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนไปแล้วก็คือเราเปลี่ยนมาใช้โดรนการเกษตรครับอ่าจากสามสี่คนอ่ะมันเราใช้สักกี่คนนะครับ
ใช้คนเดียวเลยครับพี่
อืมก็คือตัวคนเดียวเลยเนาะ
ใช่ครับพี่
โซโล่เดี่ยวเลย
ครับ
นี่ครับแล้วคนเดียวอ่าวันหนึ่งได้สักประมาณกี่ไร่ครับ
เป็นร้อยครับพี่
อืมหลักร้อยไร่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอัตราค่าจ้างครับจากไอ้ที่เราคนเดินกลับมาเป็นโดรนเนี้ยอัตราค่าจ้างมันมันต่างกันไหม
ก็แต่ก่อนที่ผมรับจ้างไร่ละห้าสิบบาทพี่แต่ตอนนี้คนเป็นคนรับจ้างแล้วอ่ะคนรับจ้างฉีดหกสิบแล้วพี่แต่ถ้าเป็นโดรนอ่ะผมอยู่ที่เจ็ดสิบบาทถึงแปดสิบบาท
อืม อืม อืม
ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบนี่อ่ามันต่างกันที่อะไรยังไงครับเออความยากหรือว่ายังไงเอ่ย
เจ็ดสิบ ความยากความเข้าไปลึกลำบากพี่ถึงจะแปดสิบบาทครับพี่นั่นแหละ
อืม อืมครับเออแต่ตัวโดรนเนี่ยของเราฉีดพ่นอย่างเดียวเลยหรือว่าหว่านด้วยครับ
ฉีดพ่นอย่างเดียวครับ
อ๋อเรารับแค่ฉีดพ่นอย่างเดียวเนาะ
ครับก็ไม่ไหวแล้วพี่
คือเจ็ดแปดสิบบาทประมาณนี้เนาะเพราะว่าถ้าหว่านก็ต้องมีอีกเรทหนึ่งไงใช่ไหมเพราะเพราะหว่านมันมันรอบบินมันเยอะกว่าใช่ไหมฮะอืมครับแล้วอ่าก็คืออย่างที่มอสแจ้งเมื่อกี้นี้ก็คือเริ่มต้นมาเราเล่นเป็น
อ่าครับ ใช่พี่ ครับ
เค ดี วัน ก่อนนะครับก็คือ
ครับผม
เค ดี วัน ก็เอ่อใช้ เค ดี วัน มาได้สักประมาณอ่าเท่าไหร่ครับ
หนึ่งปีแล้วครับพี่
ปีหนึ่งเนาะคือตอนนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่
ครับ
เคดี
ใช่พี่
วัน แล้วเอ่อตัว เค ดี วัน นี่เอ่อตอนเนี้ยถามตรงๆเลยคืนทุนหรือยังอะ
คืนแล้วครับพี่
คืนแล้วเนาะ
ครับ
เอาประมาณกี่เดือนครับที่เราใช้แล้วเราส่งหมดแล้วปิดสัญญาเรียบร้อยคืนทุนเงี้ยครับ
คือว่าเขตบ้านผมนะพี่มันเป็นนาปีเป็นนาปีกับพวกข้าวโพดข้าวขว้างแล้วก็ทานตะวันพี่
อืมครับ ครับ
มันก็มาเรื่อยๆอ่ะพี่มันก็วันหนึ่งวันละเจ็ดสิบไร่ร้อยไร่ก็มีพี่นั่นแหละครับ
อืมก็คิดง่ายๆวันหนึ่งเนี่ยเรา ร้อยไร่เราเจ็ดสิบบาทนะเอาคิดไง
ใช่ครับครับ
ร้อยไร่เจ็ดสิบบาทเท่ากับวันหนึ่งอ่ะเราได้ประมาณ เจ็ดพัน บาท
ใช่ครับพี่
เนาะอันนี้เอาแบบรายได้อย่างเดียวก่อนเลย
ครับ
เราหักค่าแรงหักอะไรไปผมตีกลมๆเอาหารเหลือสักประมาณวันละประมาณ ห้าพัน บาทได้แหละประมาณนี้เนาะเพราะว่าสารเสริอะไรปกติก็จะเป็นลูกค้าเตรียมมาใช่ไหม
ครับครับ ครับครับ
เรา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 แค่พ่นอย่างเดียว
ใช่พี่
ผมหักค่าน้ำมันที่ไปปั่นไฟแบตหักค่าแรงมอสกับมาร์คไปอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ก็เหลือสักวันหนึ่ง ห้าพัน บาท ห้าพัน โดนตอนนั้น ดี เจ ไอ เค ดี วัน เราออกมาราคาเท่าไหร่จำได้ไหมฮะ
สองแสนแปดครับพี่
อ่ะสองแสนแปดรวมดอกเบี้ยอะไรไปผมตีให้สักนี่ผมคิดแบบเร็วๆเลยนะสามแสนหารด้วย
ครับ
ห้าพัน ก็ประมาณหกสิบวันแต่โอเคคือเราทำงานโดรนอ่ะเราก็คงไม่วิ่งทุกวันหรอกอะไรเงี้ยแล้วก็คงมันก็คงไม่ได้ทุกวันมันจะมี
ใช่ครับ ใช่พี่
ฝนตกมีอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ออกตลอด
ใช่ใช่ ครับ
ก็เฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยอันนี้ผมที่ผมดูมาก็ผมว่าคงสักประมาณ สี่ห้า เดือนอ่ะประมาณเนี้ยแต่คืออย่างว่าแหละของเรามันเป็นรอบฤดูกาล
ครับ ครับ
คือเราก็ยิ่งเขตนี้เป็นนาปีด้วยอย่างเงี้ยมันก็คงอ่าอาจอาจจะตั้งแต่นับตั้งแต่วันที่ออกสักประมาณ
ใช่ครับ
ห้าหก เดือนประมาณนี้เนาะแล้วพอเราคืนทุนปุ๊บเราก็ตอนนี้โดรนก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับพี่
อืมครับเออแล้วจากตอนที่เราเป็น เค ดี วัน อะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากออกเพิ่มแล้วมันต้องมาแล้วเป็นตัวที่ใหญ่กว่าอะไรเงี้ยครับมันเราเราเราอะไรที่เรารู้สึกแบบอย่างนั้นอะที่แบบว่าเอ้ยมันต้องจาก
อ๋อ
เค ดี วัน อะมันต้องมันต้องมาใหญ่กว่าแล้วดีกว่า
แล้วต้องขยับแล้วพี่คือว่างานเราก็เริ่มเยอะเหมือนกันนะพี่แล้วทีนี้ลูกค้าเขาอยากได้ไวพี่เราก็ต้องทำให้ได้ดังใจเขาด้วยพี่เราจะได้แบบคุมพื้นที่ได้ด้วยพี่
อืม
แล้วก็ตัวใหม่นี่ตัวยี่สิบ Pro นี่ครับพี่มันเจ๋งจริงๆเลยครับเพราะว่าละอองมันปรับได้ห้าระดับพี่แล้วก็
อืม
ฟังก์ชันมันแบบระบบใหม่อ่ะพี่หน้าจอเจ็ดนิ้วแล้วเรดาร์แบบแจ่มมากพี่ถ่ายวีดีโอแล้วก็ถ่ายรูปได้แบบการบินนะพี่
อืมครับ
แล้วก็เราเล่นเปิดเพลงในรีโมทได้
เฮ้ยรีโมทเปิดเพลงได้ด้วย
ครับผม
โอ้นี่มัน
สุดยอดเลยอะพี่
โอ้ ผมนึกว่าเล่นเกมอยู่นะ
<laughs>
<laughs> โอ้ก็คือรีโมทเนี่ยนอกจากเอามาบินแล้วเอามาเปิดเพลงฟังได้ด้วย
ใช่พี่เข้าพวก Google ได้พวกอันนี้ได้หมดเลยอะพี่
อ๋อก็คือเหมือนเหมือนเหมือนมือถือเลย
เหมือนโทรศัพท์เลยครับพี่
เหมือนมือถือ Android เลยอย่างนี้ใช่ไหมเราก็แค่ใส่ซิมแล้วเราก็เอ่อหรือว่าบางทีเราอาจจะมีตัวกระจายเน็ตจากมือถือเราก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่ ใช่ครับเราเราใส่ซิมเน็ตเลยพี่
อ๋อเราของเราเราใส่เราใส่ซิมเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วปุ๊บก็เล่นเพลงอะไรได้แล้วก็
ได้ครับพี่
ควบคุมเหมือนเหมือนเล่นเกมโทรศัพท์อะพูดได้ง่ายแต่เราได้ตังค์ด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับพี่
อืมครับก็คือเอาง่ายคือจาก เค ดี วัน มาเรารู้สึกว่า เอ่อถังมันเล็กมันได้แค่สิบลิตรเนาะ เค ดี วันเนาะ
ใช่พี่
สิบลิตรก็ทำให้รอบรอบบินมันก็ต้องบินเยอะขึ้นแบตเตอรี่เราก็จะเสื่อมไวขึ้น
ใช่พี่ ใช่พี่
แต่ว่าหน้างานเราอะคืออย่างที่ผมเห็นเนี่ยตรงเนี้ยก็คือส่วนใหญ่มันเป็นนาแปลงแบบโอ้โหใหญ่เลย
ครับ
ใช่ไหมเพราะงั้นเราก็ต้องบินติดติดกันอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าก็ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากมาเล่นตัวใหญ่ขึ้นก็เลย
ครับ ใช่พี่
มาสนเป็นตัว ที ยี่สิบ Pro
โปรครับ
ใช่ไหมก็คือตัวตัวใหม่ล่าสุดเลยก็คือเรดาร์ก็อ่าก็อย่างที่มอสบอกแหละก็คือเรดาร์ก็อ่าสามารถวัดระดับความสูงต่ำด้วยแล้วก็แล้วก็มีเรื่องของการการป้องกันเซ็นเซอร์ได้ดีขึ้นถ้าเทียบกับตัวเค
ครับ ครับ ใช่พี่
ดี วัน นี่ก็
ใช่ครับ
ก็โอเคแหละผมรู้เลยว่าคนละเรื่องนะครับเพราะว่ามันมันพัฒนามาเยอะ
แล้วระบบใหม่มันมาแบบพี่หมดตรงไหนมันมันจะคิดค่าของมันเองเลยพี่คือว่าไปหมดตรงท้ายท้ายแปลงเงี้ยมันก็จะเริ่มหน้าแปลงใหม่เลยพี่
อืมอืมอืม อ
แล้วก็ไปืเชื่อมไอ้ที่จุดที่ใกล้ที่สุดอะมันจะเริ่มสุดที่ทำให้ประหยัดเราประหยัดไอ้แบตเตอรี่มากขึ้นพี่
ม อืม อืมครับก็คือแทนที่ว่าเราจะต้องแบกสารฟรีไป
ใช่
ไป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 จุดเริ่มต้นนั้นอ่ะ
ครับ
เราก็เอ่อมันก็จะหาจุดที่เหมาะสมที่สุดที่เราจะไปเริ่มแล้วก็หรือว่าจะบินกลับมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อที่ว่าเราจะได้ประหยัดอ่าแบตมากที่สุดเพราะว่าไอตัวโดรนเนี่ยก็คือสำหรับคนที่ยังไม่เคยบินนะผมจะอธิบายให้ฟังคือโดรนเนี่ยถ้าเราบินโดรนเปล่าๆครับแบตเตอรี่อ่ะมันจะลดลงช้ากว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราแบกสารเต็มถังแล้วบินไปอ่ะ
ครับครับ ครับ ใช่ ใช่ มันน้ำหนักด้วยพี่อ่า
แบตลดแบบโอ้โหควบเลยเพราะว่า คิดภาพอะจากที่
ครับ
เหมือนเราเหมือนเราขับรถอะครับเวลาเราขับรถถ้าเราขับรถรถนั่งคนเดียวมันก็มันก็น้ำมันก็ลดน้อย <laughs> เราขับรถแบบเอาคนเต็มถังบรรทุกของเต็มที่น้ำมันมันก็ลดไวอย่างเงี้ยเพราะงั้นตัวเนี้ยไอตัว
ครับผม ใช่ครับ ครับ
ที ยี่สิบ Pro เนี่ยก็คือเราเพิ่มระบบเข้ามาเนาะ
ตอบ ใช่ตอบโจทย์มากเลยอะพี่
อืมครับก็คืออ่าโอเคก็คือจากตัวนั้นอะมามาเป็น ที ยี่สิบ Pro แต่ทีนี้ว่าเอ้ยผมก็อยากรู้แล้วทำไมทำไมเราเราไม่ตอนนั้นก่อนหน้ามันก็มีตัวสามสิบลิตรนะอันนี้ถังก็ใหญ่เหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าถ้าเทียบกันสองตัวครับทำไมเรารู้สึกว่า
ครับ
ที ยี่สิบ Pro อะตอบตอบโจทย์เรามากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแต่ใจผมก็อยากได้เหมือนกันนะพี่แต่ว่าด้วยความมันใหญ่ด้วยพี่แล้วไปคนเดียวไปไม่ได้พี่มันต้องสองคนพี่
อืม อืมโอเค
เวลายกเวลาอะไรเงี้ยพี่แล้วก็เครื่องปั่นไฟมันต้องใหญ่กว่า
อืมครับ
แบบเดิมพี่
อืม
นั่นเนี่ย
ก็คืออ่าโอเคก็คือเครื่องปั่นไฟเราเรามีที่เราใช้ในตัว เค ดี วัน อยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมถ้าเราจะถ้าเราจะข้ามขั้นไปเลยไปเป็นเล่นตัว ที สามสิบ
ใช่
อ่าเครื่องปั่นไฟเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่เราก็มีตัวเอ่ออ่าเราก็มีค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราใช้ที
ใช่พี่ ใช่พี่ถูกต้อง
ยี่สิบ ก็คือไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนเอาตัวเดิมก็ปั่นไฟได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องเปลี่ยนเลยพี่ ใช่ครับ
อย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็เอ่อในเรื่องของในเรื่องของอ่าอันแรกเลยก็คือเรื่องของมันใหญ่เกินเรากลัวว่าลมมันจะแรงไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ ใช่พี่
อืมครับก็เลยก็เลยมองว่า ที ยี่สิบ Pro ตอบโจทย์เรามากกว่า
ครับ แต่ยี่สิบโปรนี่ราคามันก็ไม่แรงอะพี่
อืม
มันก็ ราคาก็ครึ่งล้านนะพี่แต่
จับต้องได้
อืมอืมอืม
ว่า มันก็ตอบโจทย์การทำงานอะไรแบบได้ไวพี่
อืมเอ๊ะตอนตอนเราซื้อ ที ยี่สิบ Pro มาแบตกี่ก้อนนะ
แบตสี่ก้อนครับ
อ๋อแบตสี่ก้อนเต็มเต็มเต็มเหนียวเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
อืมครับ
ในราคาที่สี่แสนหกพี่
อ่าใช่แต่ถ้าเราโหลดไป
อ่า
ที สามสิบ มันก็ห้าแสนสองพันบาท
ใช่พี่
อืมก็เรียกว่ามันก็ประหยัดตังค์ตรงนั้นไป
มันก็ลดต้นทุนให้เราด้วยอ่า
อืมครับอันนี้ก็เข้าใจคือผมก็ต้องบอกก่อนว่าทั้งทั้งสองรุ่นอ่ะมันดีเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเอ่อตัวในสำหรับมอสเองสำหรับมาร์กเองเนี้ยตัว
ครับ
ที ยี่สิบ Pro อ่ะเขาสำหรับลูกสำหรับตัวทั้งสองท่านเนี่ยก็คือเอ่อ ที ยี่สิบ Pro ตอบโจทย์เขามากกว่าประหยัดต้นทุนเขามากกว่าครับสำหรับคนคนที่ตัดสินใจอยู่อย่างเงี้ยก็เราก็ต้องลองถามตัวเองดูว่าว่าสองรุ่นเนี้ยอันไหนเหมาะกับหน้างานเรามากกว่ากันเนาะคือสำหรับมาสำหรับอ่ามอสกับมาร์กอะก็คือ
ครับ ครับ
ที ยี่สิบ Pro เหมาะมากกว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ครับเพราะว่าผมผมมันเข้าในป่าในไร่ด้วยครับมันเหมาะกับการเข้าในแบบเป็นพื้นที่แบบเป็นเขตทหารนะครับ
อืม ครับ อืมอืมอืมครับก็คืออย่างอย่างในแถวแถวเนี้ยก็คือที่ผมเห็นแล้วก็คือส่วนใหญ่อะบินบินไปพักหนึ่งมันจะไม่เหมือนกับแถวแถวบ้านแถวแถวบางพื้นที่เนาะ
อ่า ครับครับ
ก็คืออ่าจะเป็นนาโล่งๆอันเนี้ยมีเดี๋ยวนาบ้างเดี๋ยวปุ๊บไปอีกแป๊บหนึ่งอะต้นไม้อีกแล้ว
ครับผม
เราก็ต้องโค้งหลบอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่พี่ถูกต้องครับ
อืมครับครับอ่าก็คือแล้วพอพอเราเราก่อนอันนั้นคือคืออ่าตอนก่อนที่เราจะออกโดรนอะมาถึงหลังจากที่เราใช้ไปแล้วอะ
อ่า
มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยก่อนออกอะเราเราเราตั้งความหวังไว้อย่างเงี้ยแล้วพอพอพอถึงเวลาใช้จริงมีอันไหนที่เป็นรู้สึกว่ามันเป็นข้อสังเกตไหมอะไรอย่างเงี้ยครับมี
อ๋อคือ
ฮะหรือว่าเราเราใช้ไปแล้วอะเรารู้สึกว่าตรงไหนบ้างไหมที่เรารู้สึกว่ามันได้อีกอะไรเงี้ยครับมันมันน่าจะสุดได้อีกกว่านี้อะไรเงี้ย
ก็คือว่าผมว่าระบบมันก็อัจฉริยะแล้วนะพี่แล้วก็
อืมครับ
การทำงานก็ได้รวดรวดไวถ้าจะให้สุดเหรอพี่ยังไงดีล่ะ
ครับครับ อ่ะอย่างอย่างอย่างผมถามผมใจใจผมนะที่ผมไปนั่งดูบินมาเมื่อกี้เนี้ยถ้าจอมันสว่างกว่านี้สักหน่อยจะดีมากเลย
อ่า
ใช่ครับมัน
<laughs> เพราะว่า
อืม
ทึบ จอมันทึบ
เพราะว่าโอ้โหเมื่อกี้ถ้าไม่กางร่มนะผมมองไม่เห็นเลย
ฮะ
<laughs> ใช่ไหมอันนี้อันนี้อันนี้คือใจใจผมนะแต่แต่อันนี้คืออยากจะสอบถามว่าคนใช้จริงว่าอะไรที่เราชอบบ้างแต่แต่ชอบเนี่ยพูดพูดไปเยอะแล้ว
ครับ อ่าอ่า ครับ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราทำคลิปอวยเดี๋ยวผมอยากรู้ว่าแล้วอันไหนบ้างที่ที่เรารู้สึกว่าเป็นข้อสังเกตอะว่าเออถ้าถ้าถ้า
อืม
ดี เจ ไอ เข้ามาได้ยินหรืออะไรเงี้ยอยากจะให้เขาเพิ่มตรงนี้ให้เราหน่อยอะไรเงี้ย
อืมคือเอาระบบแบตเตอรี่ให้บรรจุให้นานกว่านี้หน่อยดีกว่าพี่
อืม อ่าก็คือเราอยากให้ตัวแบตมีมีความจุที่เยอะขึ้นสักหน่อยนึงอะไรเงี้ยใช่ไหมครับอืมครับ
อ่าอ่าอ่าครับครับ
ไฟด้วยครับ ไฟ
ไฟด้วยใช่ไหม
ตอนกลางคืนครับ
อ๋อ
ไฟมันไม่ มันสว่าง ไม่สว่างเท่าไหร่ครับ เหมือนดี
อืมครับ
ดี เควัน
อ๋อแสดงว่านี่เรารับงานทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับตอนคืนก็ฉีดเหมือนกันครับพี่
โอ้ เล่นตัวไหนครับเนี่ย <laughs> ผมเรียกว่าขยันมากบินทั้งวันทั้งคืนเลย
ครับบางทีงานไม่เสร็จเราก็ต้องเก็บให้เสร็จอะพี่
เออ อืมครับครับครับจากเริ่มต้นเลยครับที่เราใช้
อ่านั่นแหละ
เค ดี วัน อ่ะเรามีวิธีหาลูกค้ายังไงครับเริ่มต้นเลยที่เราทำยังไงให้เขาให้ให้คนแถวบ้านเราอ่ะหรือว่าให้ให้ลูกค้าคนแรกของเราหรือคนที่เขาเข้ามาจ้างเราอ่ะอ่าเปิดใจในการที่จะเอาโดรนเข้าไปบิน
ก็ต้องไปตรงต่อเวลาครับพี่ต้องไปให้ตรงนัดพี่แล้วก็ทำเหมือนของเขาให้เหมือนของเราอะพี่
ตรงต่อเวลา
อืมครับ
ฉีดให้ดีที่สุดแล้วพี่
ครับ
อ่าแล้วก็
ครับ
เก็บต้นไม้ตรงที่เขาฉีดไม่ได้ เก็บให้หมดอ้อมให้เขา
<laughs> เดี๋ยวไม่ได้ยิน <laughs> ก็คือ
เก็บวนครับ ตรงใต้ต้นไม้แค่นั้น
เอ่อเรียกว่าเราเราเก็บงานละเอียดใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือทำให้ลูกค้าเขาประทับใจใช่ไหม
ประทับใจครับ
แต่ทีนี้ว่าอ่าที่ที่อยากรู้อีกจุดหนึ่งอ่ะก็คือเราทำไงคือคือแถวเนี้ยเมื่อก่อนก็น่าจะยังใช้คนเดินอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับ
อะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากเปลี่ยนจากตัวคนเดินอ่ะมาเป็นโดรนแทนเงี้ยครับ
แล้วโดนโดนฉีดนี่ไม่เหยียบข้าวนะพี่ถ้าคนฉีดนี่เหยียบข้าวนะครับ
อืม อืมครับ
มันแตกต่างมันมันเกิดถ้าคนฉีดนี่เกิดการเสียหายพี่
อืมอืมอืม
ถ้าใช้ตัวนี้ไม่มีเสียหายนะพี่นั่นแหละแล้วก็เขาก็ติดใจแล้วเห็นละอองฟุ้งอะไรประมาณนะพี่ละอองฟุ้งแล้วฉีดฉีดตายดี
อืมครับ ก็คือเอ่อเรียกว่าพอเอาโดรนมาฉีดอะอ่าความเสียหายในในนาข้าวเขาลดลงใช่ไหม
ครับครับ
แล้วก็ในเรื่องของเอ่อความครอบคลุมความทั่วถึง
อ่า
มันมันได้เยอะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับเอ่อแล้วแต่ว่ามันก็มีบางคนเขาก็บอกนะว่าว่าเขาเอาโดรนไปบินอะแล้วอ่าเขากลัวข้าวล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เราเราคิดว่ามันมันเกิดจากอะไรครับหรือว่ามันมีวิธีป้องกันอะไรไหมถ้าเกิดเอาเอาโดรนไปบินแล้วข้าวล้มอะไรเงี้ยครับเราเราเคยเจอไหม
ครับ ข้าวล้มนี่มันคือตอนที่ข้าวกำลังออกพี่เราก็ต้องดูระยะด้วยว่า
อืมครับ
ปรับระยะ
ปรับระยะว่ากี่เมตรพี่ว่า
อืมครับ
ข้าวจะไม่ล้มอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมครับครับ
ถ้าเราไปบินต่ำมันก็จะล้มอะพี่
อืม
ถ้าเป็นข้าวตอนที่ตั้งข้าวหวานใหม่ๆอย่างเงี้ยไม่ล้มหรอกพี่
อืมครับก็คืออ่าก็คือก็ต้องดูความสูงอะเนาะก็คือดูความสูงดูอายุข้าว
อ่ะ ดูใช่ ครับ
ว่าอายุข้าวประมาณเนี้ยก็ควรอ่าฉีดสารแบบนี้ค่าความอายุข้าวแบบนี้ควรจะบินสูงเท่าไหร่
ความสูงแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ยครับ
แล้วก็ อ่าถ้าเป็นช่วงข้าวออกรวงเราก็ต้องบินให้มันสูงขึ้นไปอีกเพื่อไม่ให้
ใช่พี่
เพื่อไม่ให้มันไปอ่าทำเกสรฟุ้งกระจายแล้วก็
ใช่
ไม่ทำให้ข้าวของลูกค้าล้มอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์เนาะใช่ไหมต้อง
ครับครับ
ก็ต้องเรียนรู้กันไปนะครับ
ครับ
บางคนเขาอาจจะไปเจอมือใหม่ไม่รู้ก็เลยเป็นอย่างนั้นแต่คือของเราเนี่ยมือเก่าแล้วเรารู้แล้วว่า
ครับครับ
ว่าควรจะเซตระดับยังไงให้ให้มันเหมาะสมในแต่ละข้าวแต่ละช่วงอย่างนี้ใช่ไหมครับอืมแล้วเอ่อ
ครับ
ก็คือแล้วแล้วแล้วจาก ผลตอบรับลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับ จากที่ ตัว เค ดี วัน มาเป็นตัว ที ยี่สิบ อะในมุมในมุมคนคนคนนักบินอะรู้อยู่แล้วแหละชอบโอ้บินสนุกขึ้นอะไรเงี้ย
ไว
แล้วในมุมลูกค้าเงี้ยลูกค้าชอบไหมฮะ
ชอบลองลองฟุ้งมากเลยพี่เป็นแบบหัวเจ็ตปรับได้ห้าระดับอย่างเงี้ยพี่
อืม อืม
แบบมันออกเยอะกว่าเก่าอ่ะพี่
อืมครับครับ
อ่า
ก็คือเอ่อตัวตัว เอ่อตัวตัวโดรนอันเนี้ย มีความฟุ้งมากกว่าอันเก่ามันจะเป็นแบบพ่นสเปรย์อย่างเดียว
ใช่พี่ ครับ
อันนี้นี่ผมไปดูมา ผมนึกว่า ไดไอซ์ <laughs> คือฟุ้งแบบโอ้โห เรียกว่าฟุ้งแบบ แบบสวยมากจริงๆสวยสวยแบบที่ทั้งมอสทั้งมาร์คบอกเลย
ครับ ครับ
โอเคก็คือเท่ากับว่าในตัว ที ยี่สิบ Pro อะในตัวเรื่องของเอ่อตัวมันเองอะตัวสินค้าเองอะก็ชอบทั้งนักบิน ก็รู้สึกว่าบินง่ายบินสบาย
ครับ
งานได้เยอะขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าในมุมของลูกค้าเอง ก็คือก็ชอบเหมือนกันก็เขาก็ได้งานที่ละเอียดเยอะขึ้น
ครับ ใช่พี่
ใช่ไหม อ่า โอเคก็เรียกว่า product อ่ะมันมันอ่าตัวสินค้ามันดีอยู่แล้วแล้วอะไรที่ทำให้เรา อยากมาออกกับ Kubota Singburi ครับทำไมถึงเลือกออกโดรนกับ Kubota Singburi อะครับ อืม
ดอกเบี้ยถูกด้วยครับพี่แล้วก็บริการดีครับพี่
อืมก็คืออ่าตัวดอกเบี้ยเนี่ยถูก
ใช่ครับ
ถูกกว่าหลายๆเจ้าใช่ไหม
ที่อื่นครับใช่ครับพี่
แล้วก็อ่าในเรื่องของการบริการการแนะนำ
หลังการขาย
ใช่ไหมหลังการขายก็คือพอเราคืออ่าโอเคผมผมก็เท่าที่ผมเข้าใจนะคือ
ครับ
เค ดี วัน เนี่ยก็คือเป็นโดรนตัวแรกของเราเลย
ใช่พี่
อ่าตอนนั้นเรา อ่าเราก็อบรมสามวันเนาะใช่ไหมที่อ่าช่างมิ้นน่าจะเป็นช่างมิ้นเข้าเข้ามาอบรมให้สามวันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บก็มาเป็นตัวตัว ที ยี่สิบ Pro อันเนี้ยเรา เรา เราบินเป็นแล้วก็เหลืออบรมสองวันก็คือ
ครับ
ตอนออกโดรนเนี่ยก็คือสำหรับผู้ท่านผู้ชมนะครับก็คือไม่ต้องกังวลนะว่าบินไม่เป็นอะไรยังไงคืออันเนี้ยมันเป็นสินค้าใหม่เนาะทั้งมอสเองมาร์กเองเนี่ยก็เป็นสินค้าใหม่ก็คือแต่เขาก็เรียนรู้สามวันก็ออกออกไปหากินได้แล้วตัวใหม่ก็แค่อบรมเพิ่มเรื่องเทคนิคเรื่องสิ่งที่มันเพิ่มมาอีกสองวันอย่างเงี้ยครับใช่ไหม
ครับ ใช่พี่ ใช่ระบบใหม่อะไรใหม่อย่างเงี้ยครับ
อ่า ก็คืออันเนี้ยก็คือ เอ่อไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับเราฟรีให้นะครับสำหรับคนที่ออกโดรนนะครับ
สามวันนะพี่ฟรีสอนฟรีสามวันครับ
อ่า นะก็คือแล้วหลังการขายอะไรเงี้ยเอ่อก็คือมีอะไรก็กิ้งก้างหาตลอดใช่ไหม
ใช่มาปุ๊บทันใจเลยอะพี่
อืม ครับแล้วก็มีสงสัยอะไรก็เราก็โทรถามทางโทรศัพท์ก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้ก็เลยทำให้เราเอ่อชอบ
ใช่ครับครับ ใช่ครับพี่
ใช่ไหมฮะ อืมแล้วอันนี้อันนี้ของของมอสตัวตัวแรกเราส่งแบบไหนนะครับส่งเป็นรายเดือนรายสามเดือน
สามเดือนสามเดือนส่งสามหมื่นห้าครับพี่แล้วก็รายเดือนเดือนละพันครับ
อืม อืมแล้ว
อ่า
แล้วพอลำที่สองอะเหมือนกันไหมฮะ
อันที่สองนี่เดือนรายเดือนเดือนละสามพันแล้วหกเดือนส่งแสนแสนพันครับพี่
อ๋อเราส่งลำที่สองเราเลือกเป็นรายหกเดือนแทน
ใช่ครับพี่
นะครับก็อ่าเพราะว่าตอนเนี้ยพอลำที่ตอนลำแรกเลยมันมันมีแค่รายเดือนกับรายสามเดือน
ครับ
พอตอนเนี้ยคือทาง Kubota Leasing เขาก็อ่ารับเรื่องมาว่าเอ้ยลูกค้าเขาก็อยากจะ ได้ผลิตภัณฑ์ที่เอ่อวิธีการส่งที่ที่หลากหลายมากขึ้น
ใช่พี่
ก็เลยเพิ่มในเรื่องของรายสี่เดือนแล้วก็รายหกเดือนขึ้นมา
ใช่ครับ
ครับเพื่อให้ลูกค้าเอ่อสามารถเลือกวิธีการส่งที่เหมาะสมกับตัวเองได้อย่างเงี้ยครับก็คือในเรื่องของ
ครับพี่
leasing แล้วก็เรื่องของงานบริการหลังการขาย
ครับ
เนาะก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า คูโบต้าสิงห์บุรีเนี่ยตอบโจทย์เรามากที่สุด
ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมครับอืมครับแล้วเอ่อมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่อยากจะเข้ามาเล่นโดรนเลยไหมครับว่าจะเข้ามาเล่นโดรนเนี่ยเราควรจะเอ่อศึกษาอะไรยังไงบ้างแล้วเราควรจะเอ่อมีอะไรที่เอ่อที่ที่ที่อยากจะแนะนำเขาบ้างครับว่าควรจะดูตรงไหนก่อนอะไรยังไงครับก่อนที่จะเข้ามาเล่นตัวโดรนการเกษตรอันนี้ครับ
อ๋อ ก็ดูพื้นที่แล้วก็ศึกษาก่อนก็ได้ครับว่าจะเล่นตัวไหนครับพี่ตัว
อืม
สิบลิตรยี่สิบลิตรสามสิบลิตรลองศึกษาดูก็ได้ครับเพราะว่าพื้นที่เขตแต่ละเขตมันไม่เหมือนกันนะพี่นั่นแหละ
ครับครับ
ครับ
อืมก็คืออ่าหนึ่งเลยคือต้องศึกษาตัวสินค้าก่อนแน่ๆแหละ
ใช่เพราะว่า
แล้วก็ศึกษาตลาดด้วยว่าถ้าเราจะเอ่อมาเล่นเนี่ยอ่าเราจะไปฉีดใคร
ครับ ครับแล้วก็เงินด้วยพี่
ลองลองสำรวจลองสำรวจตลาดดูก่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็การเงินเราด้วย
อ่าแล้วก็เงินแล้วด้วยว่าไหวไหมอะไรใช่ไหมอ่าก็เพราะว่าเพราะว่าอย่างอย่างอ่าของของมาร์กกับมอสเนี่ยก็คืออ่าคุณพ่อเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าคูโบต้าอยู่แล้ว
<laughs> ครับ ใช่ครับ
ก็คือยิ่งนะเอ่อเป็นเกรด A ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ก็เลยทำให้ใช้เงินดาวน์ต่ำมากแค่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อย่างเงี้ยครับเนาะแต่สำหรับท่านอื่นนะครับถ้าเป็นลูกค้าเก่าคูโบต้าเนาะก็ใช้เงินดาวน์แค่
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลูกค้าใหม่ก็ใช้เงินดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับก็อัตราดอกเบี้ยก็ถือว่าถ้าเทียบกันในตลาดเนี่ยก็ถูกกว่าอ่าค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยนะครับก็สำหรับคนที่อยากเข้าใหม่มอสก็อยากจะแนะนำในเรื่องของสำรวจตลาดก่อน
ครับ
เอ่อสำรวจตัวเองด้วยเนาะ
ครับครับ
แล้วก็ดูว่าในพื้นที่ของตัวเองอ่ะเหมาะกับสินค้าแบบไหนตัวไหน
ครับครับ
อย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
อืมโอเคครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็เรียกว่าได้ความรู้เยอะขึ้นเลยว่าควรจะทำอะไรยังไงเนาะ
ครับ ครับ
ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับก็สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด
ขอบคุณครับ
Subscribe กดติดตามทางเพจคูโบต้าสิงห์บุรีนะครับหรือจะติดตามทางทาง TikTok ก็ได้หรือว่าจะทาง ไลน์ ก็ได้นะครับยังไงก็แอดเพื่อนมาคุยกันได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะออกโดรนอยากจะออกสินค้าอื่นของคูโบต้านะครับก็สามารถ แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ ไลน์ คูโบต้าสิงห์เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับโอเคเออแล้วเมื่อกี้คือลืมถามในคลิปเลยว่าแล้วจากตัว เค ดี วัน มาเงี้ยเรามาเป็น ที ยี่สิบ เราเอ่อมีเราทำไร่อะไรเงี้ยงานเราเพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์จากกี่ไร่มาเป็นกี่ไร่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อจากตัว เค ดี วัน สิบลิตรนะครับพี่ตามหลักวันหนึ่งอะผมได้ประมาณห้าสิบไร่พี่
อืม
แล้วมาใช้ตัวยี่สิบโปรนี่วันเป็นร้อยไร่เลยพี่
อืมแล้วค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นไหมแบบว่าจากไอ้ห้าสิบมาเป็นร้อยเนี่ยเราอ่าเรา มีหมายถึงว่าต้องใช้
น้ำค่าน้ำมันนะ
ชั่วโมง อ่าค่าน้ำมันชั่วโมงการทำงานอะไรเงี้ยมันก็เท่ากันเนาะ
ชั่วโมง เท่ากันพี่ชั่วโมงเท่ากันแต่ว่า ค่าน้ำมันก็ ไม่แตกต่างกันเลยพี่แต่
อืม
ได้งานมากกว่า
อืมก็เรียกว่าพอเปลี่ยนมาก็ก็ก็มีอ่ารายได้ที่เพิ่มขึ้น
ครับ ใช่พี่
เอ๊ะอันนี้ผมสงสัยนิดนึงแล้วเราเคยเอาแบบเอา เค ดี วัน กับ ที ยี่สิบ ไปบินคู่กันอะไรอย่างงี้ไม่มีไหม
มีครับพี่ลองวัดชั่วโมงเลย ไอ้ ยี่สิบไร่นี่เอา เค ดี วัน ไป ประมาณ สองชั่วโมงกว่าพี่เสร็จ
อืมอืมครับ
แต่ของไอ้ยี่สิบโปรนี่ครึ่งชั่วโมงเสร็จพี่ยี่สิบไร่
อืมอืม
อ่า
ก็คืออ่าก็คือถ้าเทียบกันอ่ะก็ก็ต่างกันเยอะ
เยอะมากพี่
ก็เรียกว่า ยี่จากสามสิบ กับสามสิบนาทีกับสองชั่วโมงก็สี่เท่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับแล้ว
อืมแล้วแล้วหมายถึงว่าพองานแบบไหนที่ครับที่เรารู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยเอา ที ยี่สิบ Pro ตัวเดียวพอแล้วเอ้ยอีกหรืองานแบบไหนที่เอ้ยเอาไปสองตัวเลยดีกว่าอะไรเงี้ย
ก็ ถ้ามันแยกแยกงานแบบว่าไกลกันนะพี่ก็ให้น้องไป
อืมอันนี้ก็คือบินคู่กันเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อืมก็คือเอ่อ คือโดรนหนึ่งลำอ่ะมันขึ้นทะเบียนนักบินได้
สอง
สี่คน
อ่า
สูงสุดสี่คนคือเราอันเนี้ยเราขึ้นไว้สองคน
ครับครับ
ทั้งทั้งพี่น้องกันอะไรเงี้ยก็คือ
ครับครับ
ถ้ามีงานแยกเราก็เอา เค ดี วัน ไปไปบินอีกอันงานหนึ่งนี่ใช่ไหมครับ
ใช่พี่ ครับ
อ๋อโอเคโอเค
โอเคครับ
ครับ บัส
พี่มอสครับ
ครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาเอาโดรน เค ดี วัน มาซ่อมครับ
อ๋อไปทำมันท่าไหนมาครับพี่วันนี้
เรดาร์มีปัญหาครับ
อ๋อแล้วตกหรือไงครับ
ใช่ครับพี่
ลงน้ำหรือลงนา
ลงน้ำครับนี่นะ
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ